เหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะ วาระค่ะ3 รอบในหลวงรัชกาลที่ 9 รับซื้อเหรียญละ10 บาท เหรียญตราแผ่นดินพศ 2500 2500 นะคะ 2500 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึกค่ะโปรยข้าว เหรียญสวยงามน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึกค่ะ วาระแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 คู่พระราชินี เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ วาระค่ะ เสด็จนิวัตรพระนครออกเมื่อปี 2504 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึกหายากอันดับหนึ่งนะคะ ตัวติดผลิตน้อยจำนวนผลิตเพียง1 ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ WHO รับซื้อเหรียญละ20 บาท เหรียญครุฑ17 ค่ะ เหรียญ1 บาทครุฑพศ 2517 รับซื้อเหรียญละ20 บาท รับเยอะรับตลอดรับไม่อั้น เหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะ รับซื้อเหรียญละ30 บาท ขอแท้ค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ เหรียญที่เห็นนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ รับเงินไปค่ะ355 บาทค่ะ เห็นไหมคะ มีแค่นี้ก็ส่งมาได้นะคะ เหรียญบาทไม่กี่เหรียญเองก็ได้ต้อง355 บาทนะ ส่งมาได้เลยค่ะทุกคน10 บาทหมุนเวียนนะคะ เหรียญหมุนเวียนคือเหรียญสตางค์ทอนที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เหรียญ10 บาทสตางค์ทอนพศ 2541 นะคะ ท่านใดเจอนะคะ ส่งขายได้ค่ะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ60 บาทค่ะ 2541 รับซื้อเหรียญสตางค์ทอน1 บาท29 150ถึง505 บาท40 3,005 บาท46 250 10 บาท31 500ถึง1,000 41 60 บาท ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายนะคะ ราคารับซื้อค่ะ 2,500 รับซื้อ 20 บาท WHO 20 บาท เสด็จนิวัตร20 บาทค่ะ 3 รอบรับซื้อ 10 บาทนะคะ ราคารับซื้อค่ะ ชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะ WHO นะคะ หรืออนามัยโลกค่ะ เหรียญละ 20 บาท เหรียญนี้นะคะ 2,505 รับซื้อเหรียญละ 4 บาทค่ะ ตราแผ่นดิน 2,504 รับซื้อ 20 บาท 2,500 2500 ค่ะ 20 บาท เนี่ยค่ะ 2,520 บาท เสด็จนิวัตร20 บาท 2,505 เหรียญละ 4 บาท เหรียญครุฑบาทพศ 2517 นะคะ หรือเรียกกันว่าครุฑ17 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท รับตลอดรับไม่อั้นรับจำนวนเยอะค่ะ มีใครมีต้องการขายทักมาได้เลยค่ะ เหรียญ5 บาทเรือหงส์ค่ะ จะมี2พศ มี 2530 และ 2531 ค่ะพศอยู่ตรงนี้นะคะ 2530 รับซื้อเหรียญละ 7 บาท 2531 รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ 5 บาทเรือหงส์